That's that's a pretty cool shirt you got. Want me to sign it?
คุณเคยยิ้มทั้งที่ไม่รู้ว่าตัวเองยิ้มทำไมไหม ไม่ใช่เพราะความสุข แต่มันเพราะเหมือนมันต้องยิ้ม เพื่อให้รอด เพื่อให้ไม่มีใครตั้งคำถาม เพื่อให้โลกคิดว่าคุณโอเค ใน Smile สอง ความกลัวไม่ได้เริ่มจากเสียงกรี๊ดหรือเงาในมุมห้อง มันเริ่มจากรอยยิ้มของคนตาย ที่ได้เห็นกับตา แล้วไม่สามารถลืมมันได้ไปตลอดชีวิต และที่น่ากลัวกว่านั้น คือโลกทั้งใบกลับบอกให้เธออย่าไปพูดถึงมัน ลืมมันซะ เดินหน้าต่อ ยิ้มเข้าไว้ และเมื่อรอยยิ้มกลายเป็นคำสาป คนที่ฝืนยิ้มที่สุดอาจเป็นคนที่ใกล้ตายที่สุดก็ได้ Part หนึ่ง จุดเริ่มต้นที่ไม่มีใครควรรู้ และเธอเลือกเงียบ Skye Riley คือนักร้องป๊อประดับโลก ผู้กำลังจะ comeback หลังจากหายไปจากวงการด้วยภาพจำที่ ป่วย ติดยา และผิดหวังในความรัก แต่ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังของการฟื้นตัวนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ความเจ็บปวดทางกายและการซ้อมหนัก และความเจ็บปวดทางจิตใจจากอดีตที่เธอพยายามจะกลบฝัง เธอพยายามเข้มแข็งเหมือนที่โลกคาดหวัง แต่สุดท้ายก็กลับไปหาลุยส์เพื่อนเก่าเพื่อขอยาแก้ปวด เขาคิดว่าจะแค่ไปหยิบแล้วก็ออกมา แต่กลับเจอคำสาปที่ไม่มีใครเตรียมใจรับได้ ลุยส์ไม่พูดอะไร เพียงแค่เดินไปที่มุมห้อง หยิบแผ่นน้ำหนักมา แล้วก็กระแทกเข้าไปที่หน้าของตัวเองซ้ำๆ จนกะโหลกยุบ เลือดสาดกระจาย ก่อนจะทิ้งร่างไร้วิญญาณลงพื้น พร้อมกับรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป สกายยืนอึ้ง เธอกำลังเป็นพยานของบางอย่างที่เธออธิบายไม่ได้ แต่มันชัดเจนพอรู้ว่าเธอเพิ่งเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น แต่แทนที่จะโทรหาตำรวจ เล่าให้ใครฟัง หรือขอความช่วยเหลือ เธอเลือกที่จะเงียบ เพราะเธอรู้ว่าไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครอยากฟังเรื่องคำสาปในคืนที่เธอแอบไปซื้อยา ไม่มีใครอยากรู้ว่าเธอยังไม่หายดี คนรอบตัวตอนนี้ต้องการให้เธอยิ้มขึ้นเวที ร้องเพลง และเป็นแรงบันดาลใจให้แฟนคลับอีกครั้ง ดังนั้นเธอเลยยิ้ม และกลับเข้าสู่โลกของเธอ โดยมีบางอย่างติดตามมาด้วย คำสาปแห่งรอยยิ้มไม่ใช่สิ่งที่จะฆ่าคุณในทันที แต่มันคือลมหายใจที่ข้างหูบอกว่า คุณกำลังจะแตกสลาย